รียมสินค้าในรถเข็นแล้วเป็นที่เรียบร้อย หมูก็จะติ๊กไปที่รายการสินค้าซื้อผ่านช่องทางไลฟ์มันจะมีป้ายเล็กๆว่าเพิ่มจากไลฟ์ซึ่งการที่เรานะคะ add สินค้าหรือว่าซื้อสินค้าผ่าน ShopeeLive เนี่ยเรานะคะจะสามารถใช้โค้ดลดของ ShopeeLive ลดต่อได้ด้วย ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนนะคะ สั่งซื้อนอกไลฟ์ก็สามารถดูตรงนี้เป็นแนวทางได้เลย เนื่องจากว่าใช้วิธีเดียวกันจะมาคลิกที่บรรทัดโค้ดส่วนลดของ Shopee หมูก็จะเลือกเป็นโค้ด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมูก็ติ๊กไปที่โค้ดแล้วก็กดปุ่มตกลง อันนี้ในเคสที่ว่ากดซื้อผ่าน ShopeeLive นั้นก็ปุ่มชำระเงินค่ะ วันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นเก็บเงินปลายทาง คลิกไปที่ปุ่มดูทั้งหมด ติ๊กไปตรงเก็บเงินปลายทาง แล้วก็กดปุ่มยืนยันการชำระเงินเป็นเก็บเงินปลายทางเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มสั่งสินค้าได้เลย จะกดกลับไปที่หน้าแรก ก็เราจะต้องรออีกประมาณ สามสิบ นาที เพื่อรอ Shopee ยืนยันคำขอเก็บเงินปลายทางเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อครบ สามสิบ นาทีแล้ว เรานะคะจะได้รับการแจ้งเตือนแบบนี้จาก Shopee ว่ายืนยันคำขอเก็บเงินปลายทาง ตรงนี้นะคะ เท่ากับว่าเราสั่งเก็บเงินปลายทางเสร็จสมบูรณ์แล้ว